สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวมีนนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ความรักรายปักษ์นะ เป็นปักหลังนะคะของเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยเช่นกันนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ ถ้ายังหาลัคนาไม่เป็นนะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณต้องทราบเวลาเกิดนะคะ ถึงจะหาลัคนาได้นะคะสำหรับชาวส่องนะคะ หน้าไพ่สลับข้างได้กับเจ้าชะตานะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายจากการเปิดไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปต่อกันที่ไพ่คำแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ Oracle เนาะ เมย์จะเปิดพลังงานคุณนะคะ พลังงานเขา แล้วก็บทสรุปให้นะคะไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นสองคทา ใบที่สามเป็น Ace of Pentacles ไพ่ดีมากเลยนะ ไพ่คุณ ไพ่เขาสองดาบนะคะ มีสี่ถ้วยกลับหัวนะคะ แล้วก็มี Queen of Swords นะคะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นราชินีถือถ้วย แนวโน้มนะคะ ใครที่มีปัญหากัน มีโอกาสได้คืนดีนะ ความรักนะคะยังดีอยู่ ความรู้สึกยังตรงกันอยู่ ยังมีความรักที่จริงใจ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ ความผูกพันนะคะ มากมาย ต่อให้คุณโกรธกันนะคะ มีปัญหากันมากแค่ไหนนะคะ ก็จะสามารถกลับมาคืนดี แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นอย่างมากนะคะ ถ้าใครยังไม่มีสถานะ อาจจะมีโอกาสได้ผูกมัดตัวเองเข้าด้วยกันนะคะ อาจจะได้มีคอมมิตเมนต์อาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ จากแฟนอาจจะได้แบบเป็นคู่หมั้นได้แต่งงาน หรือถ้าเป็นคนคุยก็อาจจะได้เป็นแฟนนะคะ เปิดตัวกันชัดเจนแล้วเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พลังงานคุณ Queen of Pentacles นะคะ คุณรู้สึกว่ามีความมั่นคงอย่างมากในความสัมพันธ์ในตอนนี้ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเอ่อมอบความรักนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่มั่นคงตรงนี้ให้กับคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าคนรักของคุณ ถ้าคุณเคยโกรธกันอยู่เมย์ก็มองว่าคุณพร้อมจะให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเขาเสมอนะคะ คุณมองแต่อนาคตอย่างเดียวนะคะ ไม่มองกลับไปในอดีตแล้ว ถ้าเคยมีปัญหากันเนี่ย คุณจะให้อภัยเขาอย่างหมดใจนะคะ แล้วก็มองที่ปัจจุบันกับอนาคตที่จะมีร่วมกัน ความรักของคุณที่มีให้เขายิ่งใหญ่มั่นคงนะคะ ถ้าคุณยังเป็นแค่คนคุยกันเมย์ก็มองว่าคุณตัดสินใจที่จะมอบหัวใจกับคนคนนี้แล้วนะคะ ตัดสินใจจะไปต่อพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ อย่างที่บอกว่ามีการให้สถานะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาบ้าง เขาเองเนี่ยดูเหมือนว่าไม่พร้อมเท่าคุณนะที่มันผ่านมานะคะ เขามีเรื่องที่เก็บเอาไว้ในใจเยอะนะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจด้วยนะ ไพ่สองดาบขึ้นมาเมย์มองว่าการที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะกรณีที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ เขาอาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างที่สำคัญเหมือนกันในชีวิตเขา เพื่อที่จะมาคบกับคุณนะคะ หรือว่าให้สถานะกันนะคะ อาจจะต้องปฏิเสธใครบางคนหรือปฏิเสธอะไรบางอย่าง เช่น ยกตัวอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ เพื่อที่จะได้มาอยู่ใกล้คุณแล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะตัดสินใจค่ะ ที่จะเลือกความรักความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณและเขานะ ถ้าเป็นเรื่องของตัวเลือกเขาก็จะตัดคนอื่นทิ้ง แล้วก็โฟกัสที่คุณคนเดียว แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ถ้ากรณีที่แต่งงานแล้ว ตรงนี้เมย์มองว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาคาใจกันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ เขาจำเป็นต้องเสียสละนะคะ สิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ เมย์มองว่าตรงนี้เป็นเรื่องของความคิดนะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะ มันเป็นเรื่องของทิฏฐิ เป็นเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกัน แฟนคุณมีความจำเป็นจะต้องเสียสละตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เสียสละนะคะ คุณก็ให้อภัยเขาเหมือนกัน เขาเองก็ย่อมที่ต้องทิ้งทิฏฐิตัวเองนะคะ ตัดสินใจแน่วแน่นะคะ ด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ใช้ใจด้วยในการตัดสินใจ เมื่อเขาฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้ว เขาจะรู้ว่าที่มันผ่านมาสิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ความรักต่างหากที่สำคัญนะตรงนี้นะคะ ตอบโจทย์ได้เลยว่าสุดท้ายเขาเองก็จะตัดสินใจ ลงเรือลำเดียวไปกับคุณนะคะ ให้โอกาสกันใหม่ แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะ ก็รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ แฟนคุณเนี่ยเท่าที่เมย์มองค่อนข้างเป็นคนที่มีทิฐิสูงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่บทสรุปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ Justice นะคะ ใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วยมาอีกแล้วนะคะ ว้าว ไพ่ดีมากๆ หกถ้วยนะคะ ใครที่กุ้มอกกุ้มใจอยู่นะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องกุ้มใจแล้วนะ ต่อให้ตอนนี้คุณบล็อกกันอยู่ไม่ได้คุยกันเนี่ย แนวโน้มมีโอกาสได้กลับมาคืนดีเนาะ เร็วๆนี้เลยนะคะ ไพ่เดทกับหัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ยังไม่จบลงนะ ต่อให้คุณตอนนี้เลิกกันไปแล้วเนี่ย หรือว่าบล็อกกันไปแล้วเนี่ย ยังไงเดี๋ยวก็ต้องกลับมาคืนดีกัน ยังไงก็ต้องกลับมาเคลียร์กันนะคะ Justice นะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ ไพ่ราชินีถือถ้วยก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์น่ะนะคะ มันยังมีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกห่วงใย ความผูกพันยังมีอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไพ่หกถ้วยก็หมายถึงการกลับมาของคนรัก หรืออาจจะหมายถึงความรู้สึกที่ดี memories ที่ดี มีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์นะ อย่างที่เมย์เน้นนะว่า ต่อให้ตอนนี้คุณมีปัญหากันหนักแค่ไหนเนี่ย ยังไงคุณก็ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ รับพลังงานบวกไปได้เลยนะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมย์เสียงแหบนะคะ เพราะว่า เมย์ใช้เสียงเยอะนะช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเสียงเบานิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะ สำหรับแรกนะคะเป็น Romance Angels นะคะ Wedding นะคะ Make the effort ชัดเจนมากๆ มันจะมีการเสียสละให้กันและกันนะคะ ก็คุณทั้งคู่นั่นแหละ ยอมตกลงปรงใจ ยอมประนีประนอมกันนะคะ อะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมนะคะ เพื่อรักษาความเป็นคู่กันเอาไว้ ถ้าใครแต่งงานแล้วก็เรียกได้ว่ารักษาชีวิตสมรสเอาไว้นั่นแหละค่ะ Heart to Heart Conversation คุณมีโอกาสที่ได้พูดคุยเปิดอกเคลียร์กันนะคะ การรอมชอมนะคะ การคืนดีนั่นแหละนะคะ ก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไปได้เลยนะ ถ้าใครอยากแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะได้แต่งงานกันในอนาคตนะคะ ต่อมานะ Angel Answer นะคะ คำแนะนำนะคะ สำหรับสุดท้ายนะ A year from now นะคะ Improving health นะคะ ไพ่ No นะ จักรวาลเตือนนะคะ อย่านำความคิดด้าน negative เข้ามานะคะ ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือไม่ก็ตามนะคะ คุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีพลังบวกในตัวเองนะคะ โดยเฉพาะความคิดที่มันเป็นบวกนะคะ Improving health นะคะ ช่วงของปักหลังเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ ควรจะดูแลตั้งแต่อาหารเลยนะคะ อาหารการกินนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพจิตด้วย อย่าเครียดมากเกินไป ไม่ว่าเจอปัญหาก็ตามนะคะ A year from now นะคะ เป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะคะ หนึ่งปีข้างหน้านะคะ ก็ยินดีด้วยเป็นพลังงานบวกนะคะ รับไปได้เลยนะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวมีนนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ฝากคุณกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกท่านนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Rose Quartz มาใหม่ สาม เส้นนะคะ จะเป็นเส้นเล็กสองนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่หนึ่งนะคะ ราคาพิเศษนะคะ แอดไลน์ชัยโยสโตนได้เลยนะคะ